One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับรอบนี้ตรงกับวันจันทร์แรมสิบค่ำนะครับเดือนเจ็ดปีมะโรงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้มีดาวอะไรฝากจะปังๆแล้วก็ดาวดับอย่างปังๆด้วยไหมนะครับแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราต้องดูงวดที่แล้วอาจารย์ก้อยงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เลขปลดหนี้ให้อะไรไว้ครับ
ค่ะ เลขปลดหนี้ให้เลขไว้สามดวงดาวก็คือ
มี
สอง สี่ เจ็ด มาหนึ่งตัวค่ะ
มาไหม
มาเลขสี่ค่ะ
เลขสี่ครับก็ไปจับคู่โดนสี่ สี่ สี่ ศูนย์ สี่เฮงปังดังรวยอ่าเลขดาวดับเป็นยังไงเรามาดูกันรอบที่แล้วดาวดับหลักร้อยเลขสี่นะครับหลักหน่วยเลขบนคือเลขเก้าหลักหน่วยเลขล่างคือเลขสามนะครับก็ดับสนิทนะครับหลักสิบเลขล่างก็ดับทั้งเจ็ดและศูนย์ก็ยังดับสนิทโอ้โหเป็นยังไงเล่าหลายคนบอกเอ๊ะทำไมอาจารย์สูตรนี้มีสองตัวศูนย์กับเจ็ดหลักสิบใช่ไหมก็เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ใช้สูตรแห้งสูตรแห้งกับสูตรสดมันคนละวิธีคำนวณจะคนละแบบกันนะครับอ่าก็ปังๆทุกสูตรเลยนะครับ วันนี้อาจารย์จะเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมพิธีบวงสรวงสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับหรือหลวงพ่อโตที่เรารู้จักกันนะครับครบรอบวาระในปีนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองปี
ค่ะ
นะตรงกับวันเสาร์ที่
ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
พิธีบวงสรวงจะจัดขึ้นที่วัด
วัดโลสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองค่ะ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอยู่แค่ปากซอยแค่นี้เองนะครับอาจารย์อยากเชิญทุกท่านไปร่วมพิธีกันนะเป็นพิธีเปิดนะอาจารย์ก้อยนะครับไม่ได้กำหนดว่าเฉพาะคณะอาจารย์อย่างเดียวนะครับไปกันได้นะครับไปร่วมฟังไปร่วมบุญกันเพราะในพิธีเนี้ยเรามีรายการบุญเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะอันดับ
เดี๋ยววันลำดับลำดับบุญเลยอาจารย์ก้อยรายการที่หนึ่งมีอะไรบ้าง
อัน อันดับแรกเลยนะคะ ช่วงเช้าเนี่ย เราจะมีพิธีบวงสรวง
อืม
อ่ะ ก็มีรายการบุญก็คือพิธีบวงสรวง ท่านจะร่วมบุญมาตามกำลังศรัทธาก็ยินดีค่ะ
อ่า
ค่ะ อย่างที่สอง
คือคือร่วมร่วมบุญอะไร รายการที่หนึ่งร่วมบุญเป็นเจ้าภาพพิธีบวงสรวงนะครับร่วมเจ้าภาพร่วมนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขั้นต่ำหรือถ้าเกิด
กำลังทรัพย์ไม่พออยากจะร่วมบุญก็ตามกำลังศรัทธาได้ค่ะ
รายการที่สอง
ค่ะ ก็จะมีเทียนเสริมดวงชะตาของท่านเอง
ทำเทียนเสริมดวงชะตาแล้วก็ไปจุดตรงหน้างานเลยนะครับถ้าท่านใครท่านใดไปนะครับท่านละ
ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ในเทียนนี้จะเป็นแผ่นยันแล้วก็จะลงชื่อวันเดือนปีเกิดของท่านดวงชะตาของท่านและคำขอพรที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าและรายการต่อไป
ค่ะ ก็จะมี
รายการที่สาม
เราจะทอดผ้าป่าสามัคคีกันค่ะ
ร่วมบุญทอดพระป่าสามัคคีกันนะครับเอารายการแรกเลยพระป่าสามัคคีรายการ สามจุดหนึ่ง ประธานอุปถัมภ์ ห้าพัน บาทนะครับก็จะมอบวัตถุมงคลชุดนี้ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับ อันนี้รุ่นสุดท้ายแล้วเหลือไม่มากนะครับหลวงพ่อบอกเหลือไม่กี่ชุดแล้วนะครับสำหรับประธานอุปถัมภ์เท่านั้นนะครับ ชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าคุณเที่ยงปลุกเสกนะครับแค่พระกิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยก็องค์ละพันแล้วตอนที่ให้บูชานะครับพระชัยวัฒน์อีกพระกิ่งสององค์ก็
ค่ะ
สองพัน แล้วพระชัยวัฒน์อีกหลวงพ่อก็จำไม่ได้นะครับก็ประมาณห้าร้อยแล้วกันอ่ะ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ปกปกนี่บอกไปมะขามมีเยอะเลยนะครับตั้งหลายองค์เงินทองนาค แต่ละแถวที่ท่านเห็นนะครับ
อืม
ห้าพัน นี่คุ้มสุดๆนะครับแถมยังร่วมบุญด้วยนะครับอ่าและรายการต่อไปประธาน หนึ่งพัน บาทนะครับให้อะไรยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อเขาจัดให้อีกทีนะครับพอดีมันใกล้วันละฉุกละหุกแต่ไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับแล้วรองประธานห้าร้อยบาทนะครับเอารูปขึ้นนะครับห้าร้อยบาทคือพระสมเด็จชุดนี้ทั้งกล่องนะครับห้าร้อยบาทมีตั้งกี่องค์เนี่ยสี่
ค่ะ
สี่ สิบหกองค์โอ้โหเยอะมากแล้วคุณรู้ไหมหลวงพ่อบอกว่าเนื้อผงที่เอามาทำพระสมเด็จชุดนี้ก็คือ ผงพระอุโบสถวัดระฆัง อ่า
วัดระฆังจังหวัดกรุงเทพ
กรุงเทพนะครับที่ท่าน้ำศิริราชเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแหละครับชุดนี้เจ้าคุณเที่ยงท่านตอนบูรณะโบสถ์ท่านเอาออกมาไม่ได้ทิ้งนะครับท่านก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรนะอธิษฐานจิตปลุกเสก
ค่ะ ค่ะ
วาระที่หนึ่งคือทำการปลุกเสกผง พระอุโบสถชุดนี้ ภายในวัดอุโบสถวัดระฆังและสองก็มา อธิษฐานจิตอีกที่พิธีปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านในวัดโล่นะครับก็ถึงสองครั้งด้วยกันยังไม่รวมไม่รวมกับว่าพระผนังอุโบสถเนี่ยรู้ไหมว่าทุกวันพระเนี่ยเขาจะมีลงศีลพระอุโบสถก็คือปาฏิโมกข์ด้วย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเพราะฉะนั้นแล้วแค่ผงที่มาก็แจ่มแล้วยังไม่รวมผงอื่นอีกนะมี
อืม
มีเยอะแยะมากมายพอห้าร้อยบาทเองเฉลี่ยเอาเองแล้วกันสิบหกองค์อะห้าร้อยบาทตกองค์เท่าไหร่เพื่อให้ทุกท่านได้เอาไปใช้อืม
ค่ะ
แล้วก็รายการต่อมาคือกรรมการ
กรรมการก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าก็ได้พระผงชุดหนึ่งนะครับหนึ่งองค์นะครับรูปยังไม่ได้มีขึ้นนะครับอาจารย์ก็ต้องขอประทานโทษด้วยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับแล้วรายการต่อไปรองกรรมการมีไหม
<laughs> ลอง
เท่าไหร่รองกรรมการแล้วแต่
เอาเป็นว่าตามกำลังที่ท่านศรัทธาแล้วก็สะดวกแล้วกันนะคะการทำบุญใดๆก็แล้วแต่อย่าเบียดเบียนตัวเองมันจะเป็นกุศลค่ะ
ตามกำลังศรัทธา อืม ครับ ทั้งหมดเนี้ยพระป่าเนี่ยเรามาทอดในวันที่ยี่สิบสอง
เพื่อ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพื่ออุทิศบุญให้กับสมเด็จโตหนึ่ง
จ้ะ
สองเราได้ทำบุญด้วยและสามเนี่ยคุณรู้ไหมเอาไปร่วมบุญอะไร
อ่า สร้างกุฏิสงฆ์
ห้าชั้นที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับตอนนี้ขึ้นดั้งแล้วอ่าขึ้นดั้งขึ้นขึ้นคานขึ้นอะไรแล้วนะครับจะเตรียมขึ้นหลังคาแล้วเพราะว่ากว่าจะจบแล้วก็
ค่ะ ก็
กุฏิสงฆ์เนี่ยหลายตังค์แน่นอนนะครับ
ค่ะไม่ใช่ว่าสร้างอาคารนี้ขึ้นมาจะเป็นกุฏิสงฆ์อย่างเดียวไม่ใช่นะคะจะเป็นที่ฉันภัตตาหารของพระภิกษุสงฆ์
สวดมนต์
เป็นที่สวดมนต์อุบาสกอุบาสิกาถือศีลเป็นที่ทำกิจวัตรของพระสงฆ์นะคะ
ถือศีล แล้วหอประชุมอีกโอ้โหเยอะแยะมากมาย
อ่าเป็นอาคารอเนกประสงค์ด้วยทุกอย่างรวมที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับ
เรียกว่า การใช้เนี่ย
ต้อง
ครบวงจร
ต้องบอกว่าวัดเนี้ย ยังไม่มีอาคารถาวรวัตถุที่เป็นอาคาร
ที่มั่นคง
ที่มั่นคงก็มีชิ้นเนี้ยอาคารหลังเนี้ยหลังแรกนะครับแล้วก็จะได้ใช้กันเยอะมากที่กุฏิสงฆ์ก็รวมกันเยอะอยู่ในนี้นะครับก็โอ้โหมากมาย
หลายคน
บุญใหญ่บุญใหญ่
หลายคนอาจจะสงสัยที่อาจารย์ ทำเนี่ยสร้างกุฏิสงฆ์เนี่ยหลายปีแล้วไม่เสร็จสักทีใช่มันยังไม่เสร็จมันก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันคนละนิดคนละหน่อยอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวดู
อืม มูลค่าหลายล้าน
ที่วัดนี้นะเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยหลวงพ่อไพฑูรย์เนี่ยได้ฉายาว่า
เทพเจ้าแห่งความเมตตา
ท่านเมตตาจริงๆลองไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะรู้นะคะว่าท่านเนี่ยกราบได้เต็มมือทั้งสิบมือจริงๆนะคะ
นะครับ ใช่เป็นพระที่น่ากราบไหว้มากนะครับอาจารย์บอกเลยอ่ะก็ใครอยากร่วมบุญก็สแกนมาที่ คิว อาร์ Code นะครับก็ทักกันมานะครับอาจารย์จะเป็นสะพานบุญให้นะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญค่าจัดส่งวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยเรา
อาจารย์เป็นสะพานบุญยินดีออกให้
อาจารย์ออกเอง ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายคุณเพิ่มนะครับทุกปีอาจารย์ก็ทำอย่างนี้แหละครับบุญใหญ่ๆนะครับก็ช่วยกันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ อ่าจะจะบอกว่าถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์อ่าอยากจะเชิญเพื่อนๆมาร่วมบุญกันอันนี้ก็เป็นอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งที่ท่านไม่ต้องออกแรงออกเงินออกเงินแต่ออกแรง
อืม ใช่ ไม่ดอกไม่ดอกทรัพย์อ่า
อ่าประมาณนี้นะคะ
แต่ถ้ามีน้อยทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
อ่าสิบบาทยี่สิบบาทถ้าไม่มีทำได้ไหมยินดีนะครับอืม
ยินดีมากๆเลยค่ะอ่า
ก็ขอให้แจ้งชื่อนามสกุลมาเพราะอาจารย์จะได้รีดออกมาเวลาไป อธิษฐานบุญว่าเจ้าภาพนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมากน้อยแจ้งมาเถอะไม่เป็นไรอาจารย์เป็นสะพานบุญนะครับก็ท้ายนี้เราสองคนต้องขอฝากพิธีไว้อย่าลืมนะครับไว้พบกันที่วัดโล่สุทาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ ก็ต้องบอกว่า เลขรัฐบาลไทยหวานเจี๊ยบอืมบอกแล้วหวานเจี๊ยบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอาจารย์ก้อยตรงกับวันจันทร์แรมสิบค่ำเดือนเจ็ดนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังดำเนินการหมุนอยู่จึงมีกลุ่มดาวสามตัว
ค่ะ
ของเลขปลดหนี้ดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
และดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
สาม เจ็ด หกนะฮะเป็นดาวเด่นนะครับเตรียมกระดาษปากกากันเลยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ถ้าดาวอังคารเลขสามมามีดาวคู่อะไรมาด้วยครับ
ค่ะถ้าเลขสามมานะคะจับคู่ได้เป็นสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าค่ะ
ครับถ้าดาวเสาร์เลขเจ็ดมามีดาวอะไรมาด้วย
เลขเจ็ดมา จับคู่ได้เป็นเเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด และ เจ็ดเก้า ค่ะ
ครับถ้าดาวศุกร์เลขหกมา
เลขหกมาจับคู่ได้เป็น หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด และ หกเก้า ค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยแต่ยังไม่จบมาดูดาวดับกันต่อนะครับงวดนี้ดาวดับมีดาวอะไรมาฝากกันนั่งไปดูครับนะครับดาวดับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันหกสิบเจ็ดนะครับดาวดับหลักน้อยคือเลขห้า ดาวดับหลักหน่วยเลขบนคือเลขศูนย์ครับ ดาวดับหลักหน่วยเลขล่างคือดาวเสาร์ครับเลขเจ็ด หลักสิบเลขล่างมีสองตัวคือศูนย์กับเจ็ดนั่นเองครับอ้าวขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับก็บอกแล้ว เลขหวยไทยเนี่ยหวานเจี๊ยบ ครับอย่าลืมฝากพิธีดีๆครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ อย่างพิธีบวงสรวงสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เราจัดพิธีบวงสรวงกันวันที่เอ้ยที่ไหน
ที่วัดโลสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
แค่ปากซอยแค่นี้เองนะครับอาจารย์เชิญชวนทุกท่านไปร่วมพิธีนะครับอันนี้เป็นพิธีเปิดนะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรในการไปนั่งร่วมฟังพิธีสวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือท่านจะจุดจุดดอกไม้ธูปเทียนบูชาสมเด็จโตด้วยก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับอาจารย์บอกเลยนะครับเพราะกิจกรรมที่วัดเช้าเขาก็จะมีพิธีสวดอะไรอีกส่วนหนึ่งของ
เจริญพุทธมนต์
ของทางสงฆ์แล้วก็ช่วงเที่ยงไปเขาก็จะมีแจกทุนทรัพย์เขาเรียกให้ทุนเด็กนักเรียนอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะทุกปีจะจัดแบบนี้นะครับในส่วนของพิธีพราหมณ์คือการบวงสรวงแล้วก็ทอดผ้าป่านะครับอาจารย์ก็อยากเชิญชวนทุกท่านร่วมบุญด้วยนะครับ ท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Everybody shake it, baby.